โบราณสถานเขาธาตุเจดีย์ประการัง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ที่ตั้ง หมู่ที่สี่ บ้านท่าจันทร์ ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช โบราณสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดจันทธาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของชาวตำบลท้องเนียน ที่ได้ชื่อว่าวัดจันทธาราม เนื่องจากมีต้นลูกจันทร์เป็นจำนวนมาก อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้ทุกท่านมาสักการะค่ะ และนี่คือโบราณสถานเขาธาตุเจดีย์ประการัง ประวัติความเป็นมา มีเรื่องเล่าเมื่อครั้งพระเจ้าศรีธรรมโศกราช สร้างพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช มีคณะศรัทธารวบรวมทรัพย์สินเงินทอง เดินทางมาจากเมืองไชยา เพื่อไปร่วมสร้างองค์พระบรมธาตุ แต่เมื่อเดินทางมาถึงเมืองขนอมได้ทราบข่าวว่าองค์พระบรมธาตุสร้างเสร็จแล้ว จึงได้นำทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นสร้างเจดีย์ขึ้น ซึ่งเป็นภูเขาขนาดเล็ก กว้างขนาด ห้าร้อย เมตร ยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร สูง แปดสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งราว สาม กิโล โดยใช้ปะการังเป็นวัสดุในการก่อสร้าง ลักษณะของเจดีย์ที่ถูกสร้าง ถอดรูปแบบสถาปัตยกรรม จากพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช โบราณสถานเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบลังกา ประกอบด้วยฐานเฉียงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รองรับฐานบัวลูกแก้วอกไก่ และองค์ระฆังทรงกลม โครงสร้างภายในก่อด้วยอิฐแล้วนำหินปะการังก่อประกบ ด้านนอกไม่มีวัสดุสอประสาน ก่อนบูรณะ ส่วนประกอบสถาปัตยกรรมตั้งแต่บัลลังก์ไปจนถึงยอดพังลงมาทั้งหมด และองค์ระฆังด้านทิศใต้ถูกลักลอบขุดหาโบราณวัตถุ ซึ่งส่งผลให้โครงสร้างของเจดีย์เสียหายแตกร้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำนักศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการขุดทางโบราณคดี และได้จัดทำรูปแบบบูรณะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลท้องเนียน ปัจจุบันคือเทศบาลตำบลท้องเนียน ในจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักงานศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการบูรณะและปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าขนอมจำนวนเงิน สาม ล้านบาท
ช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเจดีย์ปะการังให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ประวัติความเป็นมาของเจดีย์ปะการัง ตำนานเล่าว่านะครับ ผู้มีจิตศรัทธา จากอำเภอไชยา เขารวบรวม สิ่งของมีค่าลงเรือมาเพื่อที่จะไปที่พระธาตุเมืองนคร แต่ได้เกิดพายุพัด เลยแวะที่เขาธาตุที่เจดีย์ปะการังประดิษฐานอยู่ทุกวันนี้ แล้วทีนี้เมื่อเมื่อคลื่นลมเสา ก็ได้รู้ข่าวว่า ทางวัดพระธาตุที่เมืองนครน่ะเขาได้สร้างเสร็จแล้ว เลยเอา สิ่งของมีค่าแก้แหวนเงินทองและ และทีนี้ก็ได้เอา หินที่เป็นปะการังนะ มาทำเป็นเจดีย์ปะการัง แล้วก็ประดิษฐานอยู่บนบนพระธาตุนะ
และนี่คือพระครูไพโรจน์คณาภิบาล อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทธาราม โบราณสถานเขาธาตุเจดีย์ปะการัง เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา กำหนดราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง การขึ้นทะเบียน กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียน และกำหนดเขตพื้นที่โบราณสถาน ในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตอนพิเศษ สิบแปด ง หน้าที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื้อที่ประมาณ ห้าสิบหก ตารางวา